Happy birthday, you're so beautiful tonight. Make the stars shining bright.
สวัสดีครับ แฟนๆ Modern Bike นะครับ วันนี้ Modern Bike ได้รับภารกิจนะครับให้มา ทดสอบ และรีวิวรถ CL 300 และ CL 500 นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ปี 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นไปหมาดๆเลยนะครับสำหรับรถสองคันนี้ก็ เรียกว่ามีประวัติมายาวนาน แต่ตอนนี้ก็คือมา บิวปรับปรุงให้ดูทันสมัยนะครับ ทันโลกขึ้นมาพร้อมกับ สร้างนวัตกรรมเอานวัตกรรมใหม่ๆ นะครับใส่เข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟ LED รอบคันนะครับ ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยว ทั้งหมดก็เป็น Full LED นะครับทั้งสองคัน พร้อมกันนี้เนี่ย ข้อแตกต่างระหว่าง 300 นี่และ 500 ก็คือเรื่องของเครื่องนะครับ เครื่องที่มีขนาดต่างกัน 300 กับ 500 ท่อของทั้งสองรุ่นนี้เข้าใส่เข้ากันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งแน่นอนครับเครื่อง 300 ก็ต้องเบากว่าแน่นอน สำหรับ เฟรมนะครับ เฟรมนี่เป็นเฟรม diamond นะครับ ก็เป็นรูปทรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรูปทรง ของเพชรนะครับ เป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ เพื่อรับน้ำหนักมันจะมีจุดศูนย์กลางจุดถ่วงนะครับ รับน้ำหนักหน้าหลังซ้ายขวาก็สามารถขับขี่ได้คล่องตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างวงล้อหน้า ทั้งสองรุ่นมีขนาด 19 นิ้วนะครับ ส่วนข้างหลังมีขนาด 17 นิ้ว แต่ว่ายางหลังของทั้งสองรุ่นนี้ก็จะใหญ่ออกมาหน่อย เนื่องจาก แล้วก็ถ้าเผื่อใครที่ชอบแบบสไตล์ bubble หน่อยก็ สามารถ เปลี่ยน ใส่ได้เลย นะครับ ก็สามารถทำให้สามารถ หน้ายางสัมผัสกับพื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็โชว์ skill ตัวเองออกไปได้ คนที่ชื่นชอบ สไตล์นี้นะครับ ก็คือ มันจะมีจุดสำคัญเด่นๆมากๆก็คือการจับ การท่านั่งแล้วก็การจับแฮนด์ก็จะยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับทรงแฮนด์นี่ก็เรียกว่าทรงมงกุฎ ก็คือจะเว้า ยกขึ้นมาทำให้แบบขับได้สบายแล้วก็ขับได้นานนะครับ ส่วน คนที่ชอบลุยๆหน่อยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ด้วยยางหน้าที่เล็กนะครับ ก็แทรกเข้าไป แล้วก็ยิ่งน้ำท่วมนี่ก็จะสบายเลย เนื่องจากว่า ท่อหลังยกขึ้นมาเป็นสไตล์ของรถ Scrambler นะครับ ก็ลุยได้ทุกที่ ยางที่ให้ หน้าหลังก็เป็นสไตล์ on off นะครับ ขับได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระ สนนราคาของรถ CL 300 นี้นะครับ ก็โดยประมาณ 177,000 นะครับ XXX ไปละกันนะครับ ไปปลายนิดหน่อย ส่วนสำหรับรถ Honda CL 500 นี่ 250,000 นะครับ น่าจะมี 250,700 มั้งครับ ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ รถแบบ เขาเรียกว่ารถคนมีสไตล์อะครับ ขับเที่ยวแบบ มันเท่ มันเท่ เท่ไม่พอมันยังลุยได้อีกนะครับ แล้วหลังจากนี้ ผมก็จะลงไปทดสอบ เมื่อทดสอบแล้วก็อาจจะ มีมาบอกกล่าวกับทุกๆท่านให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอแนะนำเลยนะครับ Honda CL 300 และ Honda CL 500 ครับผม ขอบคุณครับ ครับและนี่คือการทดสอบรถ New Honda CL Scrambler 300 และ 500 cc โดยคณะของเรานะครับ เป็นทีมสื่อสารมวลชนสายรถจักรยานยนต์ ประกอบไปด้วยผมต้นโมเดิร์นไบค์พี่แหลมเซียนมอเตอร์ไซค์น้องโอฟีลิ่งไบค์พี่ไข่หวานเดอะเทสและน้องอ้นแชมเปี้ยนชิพ เป็นทริป 2 วัน 1 คืนนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ศูนย์ Honda Big Wing เลียบทางด่วนนะครับ ปลายทางจังหวัดนครนายก โดยเลือกเส้นทางมีนบุรีหนองจอก ตัดไปออกคลอง 11 เข้าถนนกรุงเทพนครนายก ที่เลือกเส้นทางนี้นะครับ เพราะว่ามีทั้งทางดำและทางฝุ่น จากนั้นก็แวะเลยไปที่วัดมณีวงศ์ตัวเมืองนครนายก แต่ในคลิปนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่ากลัวจะยาวเกินไป แล้วค่อยทำกันคลิปต่อไปสำหรับสายมูห้ามพลาดกับถ้ำพญานาคที่มีความงดงามตระการตา ก็ชมกันไปสนุกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ